สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้เราก็มากับเว็บ kmm-th.com นะผมเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะผมก็นะวันนี้ผมจะมาสอนนะผมการปั้มไลค์คนไทยล้วนนะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่สนใจอยากใช้โปรแกรมนะผมและยังไม่มีสมาชิกนะผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกที่ด้านมุมขวาล่างตรงนี้ได้เลยนะผม กรอกข้อมูลตามที่ตัวเว็บแจ้งนะผมก็สมัครสมาชิกเรียบร้อยได้เลยนะสมัครสมาชิกฟรีนะผมสำหรับเว็บ KMM นะผมวันนี้ผมก็ขออนุญาตเข้าสู่รหัสของผมเลยแล้วกันนะผมก็เข้ามาสู่หน้าเว็บแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะผมก็จะมีตัวเป็น ID ผู้ใช้นะผมแล้วก็จำนวนยอดเงินคงเหลือของเรานะ ก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนิดหน่อยนะผมเพื่อเลือกมาเลือกหมวดหมู่และบริการนะผม ก็ตรงส่วนของหมวดหมู่และบริการนะผมเราก็จะเลือกได้ตามที่เราต้องการใช้งานเลยนะผมหมวดหมู่นี้ก็จะมีครบเลยทุกแพลตฟอร์มนะผมไม่ว่าจะเป็นนะ Facebook TikTok YouTube นะผม IG นะฮะ Twitter OnlyFans นะผม Shopee ก็มีนะฮะ Telegram มีครบทุกช่องทางเลยนะผมแล้วก็ยังมีการทำ SEO นะผมของ ตัว Google ด้วยนะผม ถือว่ามีครบครันเลยนะผมสำหรับเว็บ KMM นะส่วนบริการของ Facebook นี่ก็เยอะเหมือนกันนะวันนี้ผมจะมาเลือกเป็นปั้มไลค์คนไทยแท้นะผมมีตัวตนนะผมจะเลือกปั้มไลค์คนไทยเลยนะฮะ หลังจากที่เราเลือกหมวดหมู่ได้แล้วนะผมก็ให้เรามาเลือกบริการได้เลยนะผม อันที่จริงแล้วนะผมในหมวดหมู่นี่ก็จะมีนี่ครับผมหมวดหมู่แนะนำด้านบนเขาจะรวมหมวดหมู่ของแต่ละแพลตฟอร์มไว้ให้นะ ผมก็จะมาเลือกที่บริการตรงนี้นะผมก็ปั้มไลค์คนไทยแท้นี่ก็จะเหมือนกันนะผมแต่ว่ามันจะสามารถเลือกอิโมจิได้ด้วยนะผมสำหรับคนไหนที่ต้องการจะเลือกอิโมจิเฉพาะเจาะจงนะผมก็ลงเลื่อนลงมาที่ปั้มไลค์คนไทยแท้ตรงนี้นะฮะ ทำตามผมได้เลยนะผม นี่ผมก็จะเอาเป็นหน้ายิ้มแล้วกันนะผมหน้าฮานะฮะ ก็สำหรับปั้มไลค์คนไทยแท้นะผมก็จะได้ขั้นต่ำอยู่ที่80นะผมสูงสุดอยู่ที่100นะฮะ สำหรับจำนวนไลค์ที่เราจะปั๊มนะผม หลังจากนั้นเราก็ไปที่เฟซของเราเลยนะฮะ โพสอะไรสักอย่างหนึ่งลงไปก็ได้นะผม อันนี้ผมจะทำเป็นตัวอย่างแล้วกันนะผมก็จะโพสอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ อย่างนี้นะผมแล้วก็การตั้งค่าสถานะของโพสนะให้เราตั้งค่าเป็นสาธารณะแบบนี้ด้วยนะผมถ้าเกิดว่าเราไม่ตั้งค่าเป็นสาธารณะเราจะไม่สามารถปั๊มได้นะนี้สำคัญมากๆเลยนะผม หลังจากนั้นเราก็แชร์เลยครับผม ก็วิธีสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะผมว่าโพสต์ของเรานั้นเป็นสาธารณะแล้วหรือยังนะผมสามารถสังเกตที่รูปโลกตรงนี้ได้นะผมที่อยู่ข้างๆตัวเวลาที่เราลงไปนะฮะ แล้วก็สามารถเข้ามาตรวจเช็คได้นะผมว่าตรงนี้นะผมข้างล่างนี่นะฮะที่เขียนว่าใครบ้างที่แสดงความคิดเห็นบนโพสต์ของคุณได้นะผมอันนี้นะก็ให้เลือกเป็นสาธารณะแบบนี้นะผม หลังจากนั้นเราก็กดคัดลอกลิงก์ได้เลยครับผม ก็สำหรับเว็บ KMM นะผมง่ายๆแค่เพียงนำลิงก์ไปวางครับผม นำลิงก์ของโพสต์ที่เราจะใช้ปั๊มนะผมมาวางไว้ในช่องวางลิงก์แบบนี้นะผม หลังจากนั้นเราก็เลือกปริมาณตามชอบได้เลยนะฮะ เราก็กดสั่งซื้อได้เลยครับผม แค่นี้ก็คือเสร็จสิ้นขั้นตอนการปั๊มแล้วนะผมสำหรับเว็บ KMM นี่ค่อนข้างจะง่ายดายแล้วก็สะดวกมากๆนะผมแล้วก็เนียนด้วยนะอันนี้ถือว่าเนียนที่สุดเลยนะฮะตัว AI ของ Facebook นี่ไม่สามารถตรวจสอบได้กันเลยทีเดียวนะฮะ ก็เป็นบริการดีๆที่ผมแนะนำนะครับผม สำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นี่ก็สามารถใช้งานกันได้แบบเนียนๆเลยนะฮะ เพิ่มความน่าเชื่อถือของตัวโพสต์ของเราได้นะผมแล้วมันก็จะเพิ่มยอดขายให้เราได้ด้วยนะผมถ้าเกิดเราใช้ถูกวิธีนะฮะมันก็จะเป็นการตลาดอีกแบบหนึ่งนะครับผม หลังจากที่เราทำเสร็จสิ้นขั้นตอนแล้วนะผมก็เพื่อนๆคนไหนนะฮะที่ไม่ได้รีบร้อนอะไรนะผมก็สามารถออกไปได้เลยนะผมเข้าไปรอไลค์ขึ้นใน Facebook ของตัวเองได้เลยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนแล้วผมสงสัยอะไรนะผมก็สามารถเข้ามาดูที่ตรงขีด3ขีดตรงนี้นะผมเข้าไปที่ประวัติการสั่งซื้อนะฮะ เพื่อมาดูนี่ครับผมเลข ID นะผมอันนี้จะเป็นเลขออเดอร์ที่เราสั่งใช้งานไปนะผม ก็สามารถกด ใน LINE เข้าไปได้นะผมเวลาที่เกิดปัญหาอะไรนะฮะ แล้วก็จะดูลิงก์ดูอะไรนะผมสามารถตรวจสอบตรงนี้ได้หมดเลยนะผมบริการนะเราก็สามารถมาดูสถานะได้ด้วยนะผมก็สถานะของตัว โปรแกรมนะผมอันนี้ถ้าเกิดว่าขึ้นว่ารอดำเนินการแบบนี้นะผมแปลว่าตัวโปรแกรมกำลังค่อยๆดำเนินการอยู่นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนี่คือเสร็จแล้วนะฮะ ก็การขึ้นรอดำเนินการอย่างนี้นะผมเราก็สามารถลองเข้าไปเช็คดูใน Facebook ได้นะผม นี่ฮะมันก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะผมก็จะเป็นตามที่เราโอ้โหขึ้นมาครบแล้วด้วยนะผมถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะสำหรับบริการนี้นี่ ดีมากๆเลยนะผมก็จะเป็นคนไทยแท้ๆเลยนะผมที่มากดถูกใจเรานะสามารถดูได้นะผมเช็คได้นะว่ามีตัวตนจริงหรือเปล่านะผม ประมาณนี้ก็เลยนะฮะ สามารถทำได้เนียนๆเลยนะผมสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะผมที่อยากจะใช้งานโปรแกรมนะผม ขายของไปไม่ต้องห่วงเลยนะผมโป๊ะไม่แตกแน่นอนนะฮะ นี่ครับผมก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมแถมมีแถมฟรีขึ้นมาด้วยนะผม ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่สนใจอยากใช้ตัวโปรแกรมนะผมปั้มไลค์คนไทยแท้นะผมจากเว็บ KMM นะผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะฮะก็วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ